ต่อเลยพี่น้อง
อยู่ไหม อยู่แล้ว โอ้ยใหญ่เลยเนี่ย
เอ็มซีก็มาลงเบ็ดคือเก่าครับพี่น้องเนาะ ลงไปสามคันครับ ทางคุณเส้นกุ้งครับเส้นกุ้ง กับน้องสิงห์ครับ เมื่อนี้มาสามคนครับพี่น้อง มาตกปลา ผู้บ่าวโรงงานหาอยู่หากินเนาะ มาลุ้นกันยาวๆครับพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วเส้นกุ้งของข่อยเอาแล้ว
อยู่บ่ล่ะ
ยังวะ อยู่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  อยู่หมายอย่างว่าอยู่เรื่องแบบนี้
บ่อยู่บ่
เออ เป็นยังไงเส้นกุ้ง
ซ่าบ่
เออ เห็นว่าอยู่คือจังหนักหนักคือจังหนักคือจังบ่หนัก
อยู่อยู่มั้งน่ะปลาแลนอยู่
อยู่อยู่อยู่ป่ายังบ่นี่
ปลาแลนอยู่
เอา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 อยู่พี่น้อง ป่า โอ
นี่
้
ใส่สวยอยู่ดิ
ไงไงอยู่ไงไงไงอยู่
โอ้สุดยอดสุดยอด
ไง
เอ้ย นี่เจ้าของป่าเนี่ย
เออไงครับแต้มแรกของคำซีครับพี่น้อง สุดยอดเลย
สวยดิ
สวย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  เยี่ยม
ลูกอย่าลุดดิอย่าลุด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 รอบนี้ไม่ได้ดิ
ป่ายัง เซียนกุ้งกำลังดึงป่าพี่น้อง มันมันกินอยู่บอกเซียนกุ้งมันติดตั้งข้างกันนะ มาเลยครับ
ตัวหนึ่งก็เอาตัวหนึ่ง
อ๋อขอเอาตัวหนึ่งปลายังอยู่เนาะอาสามอยู่ได้ติดอันเดียว แต้มแรกปลานิลครับวันนี้ มาเซียนกุ้ง <laughs> ไปแล้วแต้มแรกครับพี่น้อง สีแดงเลยมานี่มีแล้วเนาะ โอ้ยพี่น้องเลย ว่ายขึ้นลอยๆเนาะแบบนี้เนาะ
อยู่ไหม
เอา
โอ้ย
เอ้ย
ใหญ่ด้วยดิ
มาแล้วครับแต้มสองแต้มสอง
สามนิ้ว
เออสวยครับ
ปลาติดอยู่นะ ปลาเล็กมันไม่มีแรงดึง <laughs> ปลาขาวครับ เขาเรียกปลาอะไรนะปลาหัวแข็งเหรอ
นี่ละปลายังตัวสอง
เออตัวนี้ก็สวยนะ อืมงามงาม มาอีกแต้มพี่น้อง เมื่ออากาศว่าใครแดดเนาะ อากาศครึมๆนะครับป่า ป่าว่าใครกินเบ็ดเนาะ ก็ได้ไปหลายแต้มแล้วครับทีมงานแต่คำสีได้ไปสองแต้มนะครับ สองแต้มใหญ่ๆ ค้างไว้ฝุ่นครับ วันนี้เขาก็ลุ่นไปเรื่อยๆพี่น้อง ลงเบ็ดไปสามขั้นน้องคำสีนะนอกจากนั้นเป็น ของเสียดกุ้งของน้องสิงห์นะครับ วันนี้เขาก็ ลุ่นกันยาวๆครับ โอ้อยากมาอยู่ อยากหลุดครับ โอ้หลุดโอ้หลุด ปลาน้อย
อยู่ ข่าวอีก
มาแล้ว แต้มที่สามแล้วครับ
มืด
เอาอีกแล้วอีกแล้ว เอาแล้วต่อเนื่องเลย
แล้วอีกแล้ว
อยู่เปล่าวะตะกุ้ง โอ้ไม่น่าอยู่อ่ะ ไม่อยู่อ่ะ ดึงไม่แรงดึงไม่แรง
ไม่อยู่
เออว่าจะเบิ่นไม่ว่า ไง มีมีปลาอยู่นะมันมันเล่น
ไม่ได้จะดึงกลุ่มอันนี้ตอนไอ้เด็ก
เออ มาอีกแล้วครับ อู้หู ปลาอะไรนะปลาเขาเรียกว่าปลาอะไรปลากระบอกเหรอ ตัวกลมๆเนาะ สวยนะ แต้มสวยๆครับมาอีกแล้ว ไม่เหงาครับวันนี้ไม่เหงา ปกติจะเหงา มาเลยครับไม้นี่คลองเจ๊กครับพี่น้อง อ่ามาทางลาดหลุมแก้วนะครับไม้ เกือบถึงลาดลาดหลุมแก้วครับอ่าแต่ว่าเป็นคลองเจ๊กนะ เมื่อนี้ปลาก็เริ่มเข้าแล้วพี่น้อง มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเนาะ โอ้
อยู่แล้ว โอ้ยใหญ่เลยเนี่ย
เอ้ยใหญ่เหรออันนั้นก็เอานะ เอาสองหลังเลยพี่น้อง เอา อันนี้
โอ้โห ใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่
อันนี้ตัวใหญ่
คุ้มแล้ว
อ่ะเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วพี่น้อง อ่า
ตัวโลเลยเนี่ย
อ่า
ตัวโลเลย
มีเนี่ยตักตาย อ่ะเอาวางมันก่อนเอาเอาเต็มเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน ต่อเลยพี่น้อง
อยู่ไหม
อันนี้ก็น่าจะนู่นน่ะ พอมันตอดตะนุนนะนะกระพัดน่ะ อยู่เนี่ยครับพี่น้องครับ อ๋อ
ตัวนี้สองโลเลยในตัวเนี้ย
ตัวนี้สองขีดถึงหรือเปล่าเนี่ย
ดูปลาตัวใหญ่
อะไรปลานิลเหรอ
ปลานิล
นี่ไงเลยละ
อ้าว ตัวฮาโลเลยเนี่ยตัวเนี้ย
ห้าโลเลย ไปใกล้ห้าโลเลย น่าจะอยู่นะ อยู่ไหม ลองให้ดูก่อน อยู่หรือเปล่าเนาะ ไม่ไม่น่าอยู่ ก็เลยเอาขึ้นมาดู เอ้ามาแล้วเว้ยเป็นโลเลย
อยู่ ตัวโลเลยเนี่ย
ตัวโลเลยอะ กุ้งโลเลยอะ
นี่ไง
เป็นไงล่ะ
ไหนหาปลาไม่เห็น
เป็นไงล่ะ
<laughs>
โอ้โห
โอเค
สุดยอดเลย ปลายเบ็ดไม่กระดิกเลยอ่ะ ฝ่าหมื่นไม้แล้วครับพี่น้องทั้งนน นั่นนี่กำลังตกปลากันครับ
ฝนตกเลยยังมีปลาเข้าอีก เร็ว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 อย่าปล่อยมือ <laughs> อ่า
มาแล้วมาแล้ว
สองตัวโลอีกแล้วเนี่ย
เออ เอา อ่า ได้เยอะได้เยอะ เออทำนี่ก็เอาเว้ย
อืมยังอยู่
พอได้พอได้อยู่ อืมใจเย็นใจเย็นลูก โอ้เบ็ดแน่นอนว่าเก็บไปปักวะ เนาะ
ดีเลย
โอ้ เต็มเต็มเลย สวายสังขวาส สังขวาสไม่ใช่เหรอ สวายเหรอ มาเลยครับแต้มหนึ่งครับ มาเรื่อยๆครับฝนก็ตกลิ้นแล้วพี่น้อง แต่ว่าเขาก็ยังอยู่ต่อ อากาศว่าเป็นใจเนาะ แต่ว่าป่าเริ่มกินเบ็ดดีครับพี่น้อง
ต้องโยน
อาจจะ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยัง
อยู่อยู่ โอ้โหใหญ่เลย
อยู่เนาะมันคือปล่อยวันนี้เนาะ
รุดแล้ว
โอ้ยรุดแล้ว
มัดยัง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 
เอายัง
ตัวหน่อย
ยังอยู่ตะเพียนตะเพียนตะเพียน โอ้วิ่งวิ่งปลานิน
เป็นนิน
นินหน่อย มาหน่อยก็เอา อืมแต้มนะครับ จัดไปแต้มน้อยเขาก็เอาครับ
สิบโล
สิบตัวโล
เร็วเร็ว โอ้โหใหญ่ไปเลยเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เรื่อยๆละบัด
ยังยัง
ปลาแรง
เป็นนินนะ
เปลี่ยน
ปลาตะเพียน
ตัวงามอยู่
เอาได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่น มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ไหม อยู่แล้วอยู่แล้ว ไงอีกแล้วเนี่ย
ไม่ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่อ่ะ
ปลาเล็กก็อยู่ไม่สะเทือนเลย
อยู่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  ปลาตะเพียน ใส่นี่นะสวย
สวยเลยสวยเลย
อยู่แล้ว
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อะไร มาแล้วครับ เสียนกุ้งมาแล้ว เสียนกุ้งโอ้ได้การได้การ แน่ มาแล้วลูกพี่ ลมแห้งว่ะ เออ